โชคดี
จะต้องไปเอารถนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะแจกให้พี่นะครับ ในชุดกุญแจนะครับ ตัวนี้หนึ่งชุดจะประกอบด้วยอะไรบ้าง
คุยถึง
หนึ่งเลยนะครับ เราเรียกว่า Smart Key หรือกุญแจรีโมทนะครับ ตัวนี้จะใช้ในการ
บอก
บ่งบอกความเป็นเจ้าของของตัวรถนะครับ ถ้าเรามี
ด้วยแล้วด้วย
รีโมทตัวนี้
บอกว่า
เราก็จะสามารถควบคุมรถ
กลับไป
คันดังกล่าวที่มันคู่กับรีโมทตัวนี้ได้แล้ว
คุย
ฟังนะครับ เป็นแค่แสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ไม่ใช่เปิดปิดรถนะครับ แค่บ่งบอกความเป็นเจ้าของเฉยๆนะครับสองคืออะไรสองคือแผ่นรหัสลับตัวนี้นะครับ หรือ serial number ตัวนี้นะครับ ไอ้แผ่นตัวนี้เลขรหัสลับตัวนี้สำคัญนะครับ อย่าให้หายนะครับถ้าเกิดว่ากุญแจหายแต่แผ่นตัวนี้ยังอยู่เรามีเลขอยู่เนี่ย เราสามารถเอาตัวเลขตัวนี้ นะครับ ไปขอทำกุญแจใหม่ที่ศูนย์บริการ Honda ได้นะครับ
แต่น้องก็อยู่จุฬา
สามกุญแจฉุกเฉินนะครับ กุญแจฉุกเฉินตัวนี้ใช้ในการที่จะเปิดเบาะนะครับ เพื่อจะจัมไฟจัมแบตนะครับ เวลาที่แบตหมดนะครับ โดยเหตุสุดวิสัยอะไรก็ตาม ถ้าแบตหมดปุ๊บเราจะเปิดเบาะโดยใช้กุญแจรีโมทเปิดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวกุญแจฉุกเฉินในการช่วยเปิด เดี๋ยวผมจะอธิบายให้พี่ฟังใน สไลด์ต่อๆไป อ่ะคราวนี้มาดูกันบ้างนะครับ ที่ตัวรีโมทเนี่ยมีอะไรนะครับ หลังจะมีที่จะบ่งบอกว่าเลขตัวถังของตัวรถอะไร เลขโล่อะไรนะครับ และก็เลขประจำรถนะครับ คือเลขอะไร อย่างคันนี้คือเลข 11 นะครับ เวลาพี่ได้รับกุญแจมาแล้วเนี่ย ให้พี่ดูตัวนี้ก่อนว่าเลขของตัวเนี้ยของพี่เนี่ยมันเลขอะไร แล้วก็ไปดูที่รถนะครับ ท้ายเบาะนะครับ มันจะมีสติ๊กเกอร์เขียนตัวเลขใหญ่ๆเนี้ยว่า 11 ก็คือคันนั้นแหละ เป็นคันที่มันคู่กับกุญแจตัวนี้เลขโล่นะครับ ให้ดูเลขในวงกลมนะครับ